ข้อ สองร้อยหกสิบเก้า อันหนึ่งอาทินุปของปิสุณวาจาพึงแสดงด้วยเรื่องของสูกระเปรต ดังได้สดับมาในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ พระเถระสองรูปคือพระมหาเถระมีพรรษาหกสิบ พระอนุเถระมีพรรษาห้าสิบเก้า อยู่พร้อมเพรียงกันประหนึ่งพี่น้องอยู่ร่วมท้องมารดาเดียวกันในอาวาสใกล้บ้านแห่งหนึ่ง ทีนั้น ภิกษุธรรมกถึกรูปหนึ่งมายังอาวาสนั้นเห็นความถึงพร้อมด้วยภิกษาจารย์วงเล็บวัดประสงค์จะให้ภิกษุทั้งสองรูปนั้นหนีไปจากอาวาสนั้น ส่วนตนจะได้อยู่ในอาวาสนั้นจึงกล่าวว่า ท่านขอรับตั้งแต่วันที่กระผมมาแล้วพระอนุเถระพูดอย่างนี้ว่า ท่านสัตบุรุษท่านเป็นบุตรของสกุลพระมหาเถระนี้เป็นอลัชชีมีศีลไม่น่ารัก ท่านเมื่อจะทำการสมโภคกับพระมหาเถระนั่นพึงไตร่ตรองแล้วจึงทำ ดังนี้แล้วนำคำยุแย่ไปแก่พระมหาเถระแล้วนำคำยุแย่ไปแม้แก่พระอนุเถระอย่างนั้นเหมือนกันอีก พระเถระทั้งสองนั้นแตกกันแล้วหลีกไปจากอาวาสนั้นไม่ไปโดยทางเดียวกันต่างอยู่หน้าที่ที่ตนชอบใจต่อมาภายหลังโดยการล่วงไปร้อยปีได้มาร่วมประชุมในวิหารเดียวกันในเสนาสนะเดียวกันจึงแสดงโทษกับกันและกันเป็นผู้สามัคคีกันในวันนั้นปรึกษากันว่ามาเถิดพวกเราจะขับไล่พระธรรมกถึกนั้นออกจากวิหารนั้นไปยังวิหารนั้นแล้วชี้นิ้วว่าคุณไม่ควรจะอยู่ณที่นี้พระธรรมกถึกนั้นเมื่อไม่อาจจะอยู่ณที่นั้นจึงหนีไป ที่นั้นสมณธรรมที่เธอทำไว้สองหมื่นปีก็ไม่อาจจะทานไว้ได้ เธอจุติจากอัตภาพนั้นไม่ในอเวจีพุทธันดรหนึ่งได้มาเป็นสูกระเปรตที่เขาคิชกูฏในบัดนี้สรีระของเปรตนั้นสามคาวุธเช่นกับสรีระของมนุษย์ศีรษะเช่นกับศีรษะของสุกร หางของเปรตเกิดที่ปากมูนอนพร่านออกจากปากนั้นแลเรื่องนี้มาในมัคควรรคธรรมบท